ต้องสะกด ต้องสะกด ให้เปื้องปน เอ่ย ไอ้ โต เอ่ย หรือ ที่ไม่ ว่าโดน ตัวของพระลักษณา เดินทางกลับมากับน้องชายพยมนา จนพยมเหนื่อยมาหลับนอนอยู่ที่โคนต้นไม้ รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเหมือนเรารู้สึกว่าเราหลับไปนานมากเดี๋ยวปลุกน้องชายพยมนาติดตามหาพระมารดาพิกุลทองจะดีกว่าเออเพื่อคุณพยมนาน้องพี่อ้าว พยมนา พยมนา พยมนาหายไป หรือว่าจะออกไปข้างนอกไปลองเรียกหาพยมนาก่อนจะดีกว่าพยมนาน้องพี่ พยมนา พยมนาน้องพี่พยมนา ไม่ได้ยินเสียงพยมนาเลยโถ น้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ องค์พระ เอ่ยคิดไป เอ่ย ไม่ โศก โอ้ยมนาน้องพี่ เดินทางมาด้วยกัน ที่พยมนาน้องพี่หายไปไหนกันนะ โอ้พี่ยมนาน้องพี่
ปัจนี้พระยมนา รู้ตัวก็มาบุตรของท้าวยักษ์แต่ก็ไม่เห็นน้องชายพระยมนา ก็เสียใจที่พาน้องมาต้องพลัดพรากจากกัน
โอ้ ไม่รู้ว่าเป็นอนิจจาอะไรของตัวของพระลักษณ์ มาติดตามหาพระมารดาพิกุลทอง ตอนนี้มาถึงกลางป่าน้องชายก็มาหายไป ไหนจะติดตามหาพระมารดาก็ยังไม่พบพระยมนาก็ยังจะมาหายตัวไปอีก โถไม่รู้เป็นอะไรของชีวิตของครอบครัวของพระลักษณ์และพระยมถึงต้องมาเจออะไรกับแบบนี้ เอ๊ะ แต่มันน่าแปลกใจเหลือเกิน เราจะมองไปที่พื้น แน่แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องผิดผิดไม่ใช่เรื่องปกติแน่ไอ้ลำพังเราสองคนมาน นอนหลับอยู่ที่กลางป่าที่โคนต้นไม้ อยู่ดีๆพระยมนาจะหายไป ไม่ใช่เรื่องจะต้องมีพวกนกมีมีพวกพญายักษ์มาลักตัวพระยมนาไปแน่นอนเลยเออดีแล้วนะก่อนที่จะไปติดตามหาพระมารดาไปติดตามหาพระยมก่อนถ้าเกิดคุณเจอไอ้พญายักษ์ตนไหนมาลักพาตัวพระยมนาน้องชายไป จะฆ่าซะเสียให้ตายเลยติดตามหาน้องชายดีกว่า จะติดตามหาน้องชาย ให้ทั่วจบสามีพบท้องทะเล โยนเอหา ที่จะไป ติดตามพระอานุชา พระราชา นางยักษ์ร้าย
แล้วพระมนาก็ติดตามหาพระยมนาน้องชาย ว่าเห็นแต่รอยเท้าพื้นดินเป็นรอยเท้าใหญ่ผิดสังเกตคิดว่าต้องเป็นยักษ์สาวคนพันนะคะในโลกนี้